พูดชัดแจ๋วเลย ขายอะไรเนี่ย
ขายเสื้อผ้า
รับมาจากไหนอ่ะ
ไม่ได้รับมาจากไหนค่ะเอามาขาย
ไม่แล้วเอาของมาจากไหนอ่ะ
ก็ไปซื้อพวกไอ้ เล่ร่อนอ่ะเขาเอามาขายให้ค่ะ
คนเร่ร่อนเอามาขายให้
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเป็นของขโมยเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเอามาขายให้ เขาไปรับ
คนเร่ร่อนเขาอาจจะไปขโมยมาแล้วให้เรามาขายเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเขาก็เอามาให้ขายหนูก็ขาย
ไหน มีอะไรขายบ้างอ่ะดูสิออกไป
มีเสื้อผ้ารองเท้า
เสื้อผ้ารองเท้า
ใช่
เหรอ อันนี้ขายไง
ร้อยจ้ะ ร้อยเดียว
ทุกอย่างร้อยหนึ่งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เสียงได้ไหม
อยู่ตรงนี้ประจำไหม
เสียงได้เนาะ
ก็ไม่ประจำ
TikTok
วันไหนฝนตกก็ไม่ได้มา
ฝนตกไม่ได้มา
ใช่ใช่น้อยเข้าเยอะมากยี่สิบปีแล้วค่ะ
อยู่ที่ไทยนานยัง ยี่สิบปี อยู่นานมาก เกิดที่ไทยปะเนี่ย
เกิดที่ไทยหมดเลย
ไม่ได้ต่อไมค์ครับ
เกิดไทยหมดเลย
โรงพยาบาลจุฬาเข้าเยอะมาก
เออรูปหล่อคนเนี้ย
ไม่ได้ต่อน้องแพลวเก็บไปแล้ว
สวัสดีค่ะคนสวย
เครื่องไลฟ์เก็บไปเลย
แล้วได้สัญชาติอะไร
ก็ เขาใส่ ไม้ไปไหนอะ กัมพูชา
สัญชาติกัมพูชาแล้วพ่อเขาไปไหนอ่ะ
น้องแพลวเก็บ น้องแพลวกลับ
พ่อเขาเก็บของเก่า
พ่อเก็บของเก่า อันนี้พ่อไปเก็บมาให้ขายปะเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้รองเท้าอะไรพ่อเก็บมา
พ่อเก็บมา
เขาเอามาซ่อมแซม ก็ซ่อมแซมแล้วเรามาขาย
อ๋อ แล้วพักอยู่ที่ไหน
ตลาด
อะไรนะ
ตลาดคลองเตย
ตลาดคลองเตย ตรงไหนของตลาดคลองเตย ตัวตลาดคลองเตย
ช่วงไหนครับพี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ศาลเจ้าพ่อเสือหรือว่าตรงไหน
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
คุยกันตามความเป็นจริงนะ
ก็ตื้อตลาดคลองเตยนี่แหละ
ตลาดคลองเตย
ใช่
ตรงไหนอ่ะ
ตลาดอะไรพี่
ก็ตลาดคลองเตยนี่ไปไอ้มาอยู่ตอนนี้
หมายถึงตลาดปลาตลาดผักอะไรเงี้ยตลาดอะไร
อยู่ช่วงไหน
ขายอะไร
ก็อยู่ช่วงอยู่ช่วงนั้น
แถวแถวศาลเจ้าพ่อเสือไหมหรือว่าตลาดสองหรือตลาดปลา
ไม่ไม่
อืม เอา แล้ว ของ ไปเก็บมาแถวไหนบ้างเนี่ย แล้วเราอยู่มาได้ไงตั้งยี่สิบปีเอกสารอะไรไม่มีเลย
มีแต่มันขาดเขาก็ไม่เอามาทำ
กลับกัมพูชาล่าสุดเมื่อไหร่ ไม่เคยกลับเลย แล้วอยู่มาได้ไงตั้งยี่สิบปี ลุยจริงๆเลย ลูกได้เรียนเปล่าหนูได้เรียนไหมลูก
เขาได้เรียนเขาได้เรียนแต่ตอนนี้ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนแล้วมีกี่ขวบนะขออีกที
ก็ถ้าปีนี้ก็ เก้าขวบ
เก้าขวบไม่ได้เรียนหนังสือเหรอ
แต่ก่อนเขาเรียน
เรียนได้ถึงชั้นอะไร
ปสอง
ปสองเอง แล้วคนข้างๆได้เรียนไหม หนูมีลูกทั้งหมดกี่คน
มีสามคน
กี่คนนะ
ค่ะ
สามคนและอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
เขาอยู่บ้านกัมพูชา
อยู่บ้านที่กัมพูชา
ใช่
ที่บ้านลำบากไหม
ก็ลำบากค่ะบ้านก็ไม่มี
ไม่มีบ้าน
ก็ไม่รู้
อยู่ไงเช่าเขาอยู่หรืออยู่ข้างถนนหรืออยู่ไง
ก็ไปขอเขาอยู่
ขอเขาอยู่ที่กัมพูชา หนูรู้เปล่าว่าการที่หนูไม่ให้ลูกเรียนสองคนน่ะ ต่อไปลูกหนูจะไม่มี
แส
อะไรที่เป็นเกราะคุ้มกันติดตัวนะ อย่างน้อยเขามีความรู้เขายังทำมาหากินได้อยากให้ลูกออกมาเร่ร่อนกับเราแบบนี้เหรอ อยากให้ลูกเป็นคนเร่ร่อนที่ไทยแบบนี้ไหม เราก็ไม่อยาก
ใช่
แล้วทำไมเราถึงไม่ให้ลูกเรียน
มัน ใบเกิดเขาอะไรหาย
ใบเกิดหาย
อยู่ใช่อยู่ใน ขึ้นแท็กซี่อ่ะผัวหนูเอาไปหาอยู่ในบนแท็กซี่อ่ะแล้วก็จะไปแจ้งเขาแล้วก็หาไม่เจอ
ทำไมเราไม่ทำใหม่อ่ะ
ทำใหม่ไม่ได้เขาบอกว่าบัตรหนูขาดทำไม่ได้
บัตรหนูขาด
ใช่ ทำไม่ได้
อนาคตลูกหนูเลยนะ
ไม่หนูก็ ถ้าวันไหนหนูมีตังค์หนูก็เอาลูกหนูไปเรียนอยู่กัมพูชา
ขายได้วันกี่ตังค์
วันไหนก็ได้สามร้อยวันไหนก็ได้สองร้อย
เหรอ
ใช่วันไหนก็ได้ห้าร้อย
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่มีค่ะอันนี้ที่ปูที่นั่ง
อ๋อปูขายของ
ใช่ไม่มีอะไร
เอาที่อย่างคนอื่นนี่เขาออกมานั่งขอเงินกันนะ เราได้นั่งขอเงินกับเขาบ้างเปล่า
ไม่รู้
เอาความจริง คุยกันตรงๆไม่รู้ เรายังไม่รู้เลยว่าเรามาขอเปล่าโกหกพี่เหรอ
ไม่ได้โกหก หนูมานั่งขาย
ขอไม่ขอเอาตามความเป็นจริง
หนูมานั่งขายนี่
นั่งขายแล้วขอเงินมีบ้างป่ะ ไม่มี แต่ร้านนี้เป็นของเราเองใช่ป่ะ แต่เราขอเงินถ้าเราไม่ได้ขอทำไมเราบอกไม่ไม่บอกเลยว่าไม่ขอแต่เราตอบว่าไม่รู้ เอาความจริง ขอเปล่า ไม่ได้ขอ แต่ของเราขาย
อืมแน่นอน
ตอนนี้เขาบอกว่ากลับไปที่กัมพูชาแล้วจะมีงาน
หนูเรียนจาก นิเทศ
เชื่อ
เราไม่เชื่อ ทำไมอ่ะ ยังไม่ได้ลองเลย อยากอยู่ไทยต่อไหม อยากอยู่ไทยต่อใช่ไหม เนี่ยเช่าห้องอยู่เดือนเท่าไหร่
เดือนละสองพัน
เดือนสองพัน
สอง สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดสองพันแปดเคยเห็นหน้าพี่ไหม
ค่าน้ำค่าไฟ เคยออกใน
อะไรนะ
ออกใน YouTube เลยก็ออก YouTube
เคยเห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่
รู้จักพี่อยู่
จอนพลังจอนพลัง
จอพลัง
ใช่
แล้วดูข่าวว่าที่ตอนนี้คนกัมพูชาเขาอยากเอาคอพี่ออกอ่ะ
หนูก็ไม่รู้ก็ได้ยินอยู่เห็นที่ออกในโทรศัพท์อยู่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ใส่เลือดกัมพูชาจริงๆแต่หนูไม่รู้หรอกเขาทำอะไรยังไงหนูไม่รู้เลย
เพราะเราไม่ได้กลับไปนานแล้ว
มาหากินใช่มาหา
อายุเท่าไหร่ปีนี้
หนูส ามสิบ สามสิบแปด
สามสิบแปดผมก็อยู่ไทยมาเกินครึ่งชีวิตนะ ยี่สิบปีอะ เขาพูดแบบเนี้ยคนที่นี่ได้รับผลกระทบป่ะ เดือดร้อนไปด้วยไหม
เดือดร้อนไปด้วย
เดือดร้อนไปด้วย จริงๆอ่ะพี่บอกหนูนะ จริงๆคนเมื่อกี้พี่ก็บอกงี้แหละคือจริงๆอ่ะพี่ไม่ได้มีอะไรกับคนกัมพูชานะพี่โอเคพี่ก็คุยกับหนูดีคุยกับทุกคนดีนี่แหละ แต่วันเนี้ยคือ ไอ้คำพูดที่เป็นคำพูดแบบเดี๋ยวจะมาแบบทำนู่นทำนี่พี่อ่ะพี่ก็ไม่เคยจะบอกไปทำอะไรเราถูกป่ะ
ก็ คนไหนทำคนนั้นก็ สร้างกันเลยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากบอกอะไรถึงคนที่พูดแบบนี้ไหม
ก็ไม่ อยากบอกเขาว่าถ้าพูดอะไรอะเราต้องให้รู้ด้วยคนที่อยู่ที่นี่ก็ลำบากนะ
เออ
เขามาหากินข้าวใช่เขามาหากิน
มาหากิน คนที่มาหากินเนี่ยเขาได้รับผลกระทบไปด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะพี่ก็ไม่ได้มาอะไรกับเรานะไม่ได้อยากจะ ไปรังแกหรือว่าไม่อะไรเราหรอกคือ เข้าใจแหละมีลูกทำมาหากินแต่พี่ติดเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องให้ลูกเรียนหนังสือ ลูกเราต้องเรียนหนังสือ
หนูก็ไปแจ้ง
แม่ล่ะเรากลับไปทำเอกสารให้ดีก่อนแล้วเราค่อยกลับมาใหม่ อย่างน้อยลูกจะได้เรียนหนังสือ แล้วก็เข้ามาอย่างถูกต้องมันก็โอเคกว่านะพี่ว่าเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราอยู่ใน feeling แบบเนี้ยลูกเราจะไม่ได้เรียนหนังสือเลย ดีเปล่าเพราะว่าพี่เข้าใจว่าเรา ทำมาหากินแหละ แต่ถ้าไม่งั้นน่ะอนาคตของลูกมันจะไม่มีแล้ว เพราะว่า key คือเราต้องมีเอกสารถูกปะ แต่ถ้าเราไม่กลับไปทำเมื่อไหร่เราก็จะไม่มีวันได้เอกสารอีกเลย
ไปหนูก็เครียดในเรื่องบ้านก็ไม่อยู่ไม่มีอยู่
อะไรนะ
เครียดบ้านก็ไม่มีอยู่ไปอยู่บ้านแม่ก็ลำบาก
ที่กัมพูชาเหรอ
ใช่
อยู่อำเภออะไร
อยู่ปอยเปต
เอาไปเป็น บ้านไม่มีอยู่บ้านแม่มีแต่บ้านเราไม่มีแล้วไปอยู่บ้านแม่แล้วมันลำบากตรงไหนอะ
เวลาเขาอยากจะให้อยู่ก็ อยู่เวลาเขาแบบอยู่ก็เราก็อยู่ไม่ได้ทะเลาะกันทุกวัน
แล้วการกลับไปทำเอกสารมัน ใช้เวลานานเหรอ
เราก็ต้องมีเงิน ถ้าเราไม่มีเงินก็ไม่ทำไม่ได้
ใช้เงินทำเอกสารเท่าไหร่
หมดไปค่าค่ากินค่าอะไรเกือบสองหมื่น
สองหมื่นเลยเหรอแล้วเรามีตังค์ติดตัวอยู่เท่าไหร่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะมีแค่สองร้อยแต่ตอนนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหมด
เหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ใช่ค่ะไม่มี
โทษนะ เหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ไม่มีสักบาท หนูโกหกพี่ไม่ไม่โกหกพี่
แล้วลูกได้กินข้าวครบสามมื้อป่ะเนี่ย
โกหกจ้ะ
กินอะไร
กินพวกก๋วยเตี๋ยวกินอะไรไปเข้าเซเว่นถ้า หิวก็เข้าเซเว่นเข้าอะไรซื้อให้ลูกกิน
ก็พอเหรอร้อยกว่าบาท
พอซื้อได้ ซื้อได้อยู่
เออ พี่เลี้ยงข้าว พี่ว่าไงต้องทำเอกสารว่ะจริงๆพูดจากใจเลย ไม่งั้นลูกก็รออยู่อย่างเงี้ย เสียอนาคตนะเว้ยต่อไปอ่ะเด็กโตขึ้นเรื่อยๆนะ ทำเอกสารแล้วกลับมาก็ไม่มีใครเขาว่าหรอก เชื่อพี่ดิ เขาขอแล้วกัน นะ เก็ตนะ เออดูแลลูก ก็ตามนั้นนะนะ ดู ตอนนี้มี อันเนี้ยคนกัมพูชาเขาอยากให้เรากลับบ้าน ก็พี่มาบอกพี่ว่าเขาอยากให้เรากลับบ้าน กลับก่อนแล้วกันนะ หรือยังไงหรืออยากบอกอะไรเขาบ้าง
กลับไม่ค่ะ แต่ ถ้าพี่ให้กลับก็กลับ กลับไปหนูก็ลำบากหนูพูด
พี่ กลับไปก็ลำบาก
ไม่มีใครมาลำบากหนูหรอก
เออพี่เข้าใจที่หนูพูดนั่นแหละก็เมื่อกี้เนี่ยคนที่กลับอ่ะบอกให้เขากลับแต่เขาบอกว่า ไม่มีใครมาลำบากกับเขานะเว้ยไอ้คำพูดอ่ะมันพูดได้ ถูกป่ะแล้วก็ แต่ถ้า มีงานอ่ะกลับไปมีงานเขารอรับสมัครงานอยู่ตรงด่าน คิดว่าได้งานไหม ไม่รู้เหมือนกัน ลองก่อน ลองดูก่อนเดือนหนึ่งได้กี่ตังค์
หนูก็
สามพันห้าพันหกพัน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแฟนแฟน ได้เงินเดือนกี่ตังค์
เขาไม่ได้เงินเดือนเขาก็เก็บของเก่าเอามาขาย
ของเก่า
ใช่
เขาพิมพ์มาว่าอะไรเนี่ยถ้ากลับ เขาบอกกลับแล้วเขาบอกกลับไปแล้วเขาไม่ให้มาเหรอ ไม่มีหรอกมาได้ ถ้ากลับแล้วก็มาได้ หลังจากนี้มันเขาเปิดด่านก็มาได้ เฮ้ยแล้วแล้วเราทำหมันยังมีคนถาม
ทำ
เออ
ทำแล้วจ้ะ
ทำแล้วมีลูกสามคน ต้องทำแล้วนะ
ทำแล้ว
หาเงินได้นะเงินยังไม่พอจะกินเลย
ทำแล้วจ้า
เออดีแล้ว
ไม่โกหก
นั่นแหละแต่เรื่องนึงกลับไปทำเพื่อลูกไอ้เข้ามาผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายแหละแต่พี่อยากให้หนูคิดว่ากลับไปทำเพื่อลูกนะอย่างน้อยเรามีเอกสารลูกจะกลับมาเรียนอะไรก็ว่าไป นะ เอาอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวไปกับพี่ๆเขาขายของกันนะถ้าไม่มีเอกสารแล้วกัน รบกวนนะพี่นะเราไม่มีเอกสาร
อ๋อได้ได้ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เดี๋ยวรอรถมาถ่ายครับ
ขอถ่ายรูป
นี่ตำรวจต้องรอนะครับ
เอาไม่ไปถ่าย ไปเดินไปถ่ายใกล้ๆเลย นานๆทีนั่นน่ะเดินไปถ่ายใกล้ๆเลยนานๆทีอ่ะ
มือสั่นด้วย
ไล่ไล่ไล่ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ไป
ไปเข้าไปเอา
ครับ
เห็นแต่ในโทรทัศน์เพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้
จ้าโอเคขอบคุณจ้า อ่าเอามาพี่ถือด้วย มา เห็นตำรวจทำงานหน่อยเวลานี้ยังอยู่ กี่โมงแล้วเนี่ยเวลานี้
ก็หนูเลิกงานเที่ยงคืนค่ะ
ตีหนึ่งตำรวจยังอยู่นะทุกคน
หนึ่งสองนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
กล้องนี้ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าขอบคุณจ้าขอบคุณนะ รบกวนนะพี่นะ
ติ๊ก TikTok อ่อนไหวติดตำรวจไม่ค่อยได้ <laughs> เอาเหรอครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้คนเห็นคนทำงาน
อ๋อ
เอาเลย มาเลยครับ ถ่ายถ่ายด้วย
ขายให้เขมรจะมันเสียงดังอยู่
ถ่ายให้หน่อยใช่ไหมมาถ่ายให้มา
อะไรนะจ๊ะ
คนที่อยู่พระโขนง
อ๋อมันไม่ได้อยู่พระโขนงจริงจ้ะ
นั่นแหละได้จับได้หรือยังคะ
มันมันไม่ได้อยู่ที่นี่จ้ะมันทำ location หลอกมันทำ location หลอก
โอเคขอบคุณมากค่ะ
จ้าครับขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณจ้า ครับได้ครับ เจอเลยครับ จ้าเจอเลยครับเจอเลยด้วยหน่อยเอ้ยพี่อะไรหน่อยมา ระวังรถลูกตัวเล็ก
ตำรวจจับจริงนะ
ครับครับผมครับก็จับจับแหละก็คือตอนเนี้ย อ่าผมมาจังหวะก็คือได้รับแจ้งมาเนอะ นะครับแล้วก็ มีเมื่อกี้ คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอะก็อุ้มลูกแล้วก็ขอทานอยู่ไทยมานานแล้วล่ะ เขาอยากเจอผมผมก็เลยมาคือคือเขาอยากเจอผมก็มานะคือถือว่าผมก็ถือว่าผมมาให้เกียรติมากเลยนะจริงๆผมกลับบ้านไปนอนก็ได้นะเพราะว่านี่มันก็ตีหนึ่งแล้วแต่ถือว่าผมให้เกียรติผมก็เลยมานะครับแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่มาร่วมกันอยู่แล้วนะครับคือผมกับทางสน.ทองหล่อเราทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับสน.ลุมพินีก็ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีครับนะแล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจเขาก็ดำเนินการในในเส้นทางตรงนี้อยู่แล้วผมก็เลยลงมาคุยนะครับเมื่อกี้ได้พูดคุยกับทางอขอทานกัมพูชาคนหนึ่งนะน้องเขาอายุยี่สิบสี่นะครับก็ ครอบครัวเขาเนี่ย ถูกผมพาตำรวจมาจับหมดแล้วเหลือแค่เขานั่นแหละแล้วเขาก็เห็น ผมแหละเขาก็อยากจะคุยเขาก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเขาอ่ะมันลำบากจริงๆนะ คือเขาอยากจะง่ายๆคือเขาอยากอยู่ต่อ ถ้าเขากลับไปอ่ะคือมันจะไม่มีอะไรเลยงานก็ไม่ไม่เชื่อว่ามันจะมีเพราะว่าพี่ชายเขายังไม่มีงานเลย แล้วเขาเข้าประเทศมาเนี่ยก็คือหลบหนีเข้ามาโดยเข้ามาทางป่าเดินมาทางป่ามีคนกัมพูชาพามาแล้วก็มาต่อรถคิดค่าหัวหัวละสองพันนะครับแล้วก็ตัวของน้องเขาเนี่ยก็มีลูก นะมีลูกมานั่งด้วย อ่า ก็ได้วันไหลตังนะครับส่วนแฟนก็เดินมาหาเดือนละครั้งนะ ก็ ก็อย่างที่เขาบอกอะ แต่เขาบอกว่าประเทศเขาเจริญจริงแต่เขาบอกว่า ถ้าประเทศเขาเจริญจริงเขาจะมันอยู่ข้างถนนประเทศไทยทำไม นะครับ ก็เข้าใจเข้าใจนะ วันนี้ผมมานะครับก็คือตามที่เขาบอกส่วนอีกเจ้าหนึ่งจังหวะเดินมาเจอกันพอดีไม่มีเอกสารอยู่ไทยมายี่สิบปี นะครับ นั่งขายของ นะซึ่งซึ่งเอาจริงๆถ้าถามว่าขายอย่างนี้ผิดไหมผิดเลยครับเป็นอาชีพที่เนี่ยเขายังไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มาเนี่ยอยู่บนข้างถนนข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอะไรนะแย่งอาชีพเหรอแย่งอาชีพคนไทยอย่างเงี้ย นะครับก็โดนแต่เอาจริงๆอะก็ถือว่า
มีคนสงสัยเยอะว่า ตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าเป็นลูกจริงหรือเปล่า
ตรวจตรวจครับต้องตรวจก็คือเอกสารเอกสารเขาต้องมีถ้าเขามีเอกสารเนี่ยมีหลักฐานอะไรเนี่ยก็ก็อาจจะไม่ต้องแต่ถ้าไม่มีเอกสารเลยอ่ะต้อง นะหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆแหละ ต้องแสดงยืนยันตัวตนให้ได้ว่าเด็กคนนี้เป็นมีความเชื่อมโยงเป็นแม่เป็นลูกกันจริงนะครับต้องมีการพิสูจน์ในหลายขั้นตอน นะส่วนตรงนี้ก็ถือว่าผมเชื่อ ว่าก็ใจดีแล้วกันนะคือก็ผลักดันกลับประเทศไป นะครับถ้าถ้าเอา ถ้าเอาถ้าถ้างัดเอาจริงๆเนี่ยผมว่าโดนหลายคดีอันเนี้ยที่นั่งขายของนะ นะแต่ก็ นะครับผมเชื่อว่า นะไม่ได้ อะไรหรอกนะครับนะไม่ได้อะไรขนาดเราก็แค่ส่งกลับไปให้คิดถึงว่า กลับไปทำเอกสารเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือเพราะตัวเองเนี่ยไม่มีเอกสารอะไรเลย ส่วนลูกก็ไม่ได้เรียน นะครับอายุเก้าขวบแล้วยังไม่ได้เรียนเลยนะไม่น่าเชื่อ สุดท้ายเนี่ยเห็นไหม สิ่งหนึ่งที่ เตือนสตินะ คนกัมพูชาเข้ามาอยู่ที่เนี่ยโอเคไม่มีใครว่าหรอก ขอให้เข้ามาอย่างถูกต้อง นะส่วนลูก เห็นไหมถ้าเราเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องเรามีลูก วังวนมันจะเกิดขึ้นกับลูกโดยที่ลูกก็ไม่สามารถจะเรียนหนังสือได้ลูกไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยเหมือนเอาลูกอะ มาวางอนาคตให้เป็นเหมือนตัวเองโดยแบบต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนประเทศไทยแบบนี้ นะเพราะฉะนั้น อย่าหนีเข้าประเทศมาถ้ามาก็มาอย่างถูกต้องมาอย่างถูกต้องประเทศไทยยินดีต้อนรับเวลคัม นะส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่ ทั้งสองคนที่ถูกจับวันนี้พูดเหมือนกันคือไอคนที่บอกว่าจะเอาคอผมออกเนี่ย นะครับ พูดไปเนี่ยคิดถึงคนที่เขาได้รับผลกระทบบ้างไหม นะ พูดไปเนี่ยคิดถึงคนที่เขาจะได้รับผลกระทบบ้างไหมคนที่มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยโอเคเข้ามาเป็นกฎหมายแต่ประเทศไทยเนี่ยอยู่มาตั้งยี่สิบปีเห็นไหม เราก็ถือว่าบ้านประเทศไทยเราก็มีความเมตตานะผมพูดจริงๆ เข้ามาอย่างไม่ถูกต้องแต่ก็อยู่ได้ตั้งยี่สิบปี เข้ามาอย่างไม่ถูกต้องอยู่ได้ตั้งสิบกว่าปี นะครับแต่วันนี้พอคุณพูดแบบนี้ทุกอย่างมันตึง มันตึงเปี้ยเลยครับมันตึงเปี้ยเลยก็คือคุณทำผิดกฎหมายก็ต้องเคารพกฎหมายประเทศไทยซึ่งเอาจริง พวกผมไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้แกล้งนะ บ้านเมืองมีกฎหมายแม้กระทั่งบ้านเมืองของคุณนะครับประเทศไทยมีกฎหมายวันนี้เราก็แค่บังคับใช้กฎหมาย เท่านั้นเองแต่ถามว่าจริงๆคนที่พูดเนี่ย คุณรับผิดชอบชีวิตคนเหล่านี้ได้ไหม นะก็ไม่ได้ ถูกไหมครับไอคนที่พูดเนี่ยชื่ออะไรรู้ไหม ไอคนที่บอกเขาบอกชื่อไอการ ทำงานอยู่บางแสน ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะปากดีเนี่ยหนีกลับกัมพูชาไปแล้วก็เลยเข้ามาปากดี นะคนที่เดือดร้อนคือใครรู้ไหมไอ้การ เจ้านายของเองเจ้านายอ่ะเขาบอกว่าเองอ่ะเข้ามาอย่างผิดกฎหมายไม่มีเอกสารอะไรมาเลย เจ้านายให้ข้าวให้น้ำให้ที่ซุกหัวนอน ให้ที่หลับที่นอนทุกอย่างแต่สุดท้าย เองก็ทำให้ร้านเขาเดือดร้อนโดยที่ร้านเขาอ่ะก็อยู่อย่างไม่ปลอดภัยมีรถมอเตอร์ไซค์ไปวนที่หน้าร้านเขาเต็มไปหมดเขาก็กลัวทั้งๆที่เขาก็เป็นเจ้านายที่เลี้ยงดูปูเสือเอง เป็นไงคนกัมพูชานะผมไม่อยากเหมาทุกคนนะแต่คนที่ไอ้ที่ที่เอาที่บอกจะเอาคอผมออกอ่ะ คนนี้ผมถามว่าคุณเนรคุณหรือเปล่า คุณมาอยู่ประเทศไทยคนไทยให้ที่หลับที่นอนคุณคุณเข้ามาแบบผิดกฎหมาย นะเขาเลี้ยงดูปูเสือให้ข้าวให้น้ำให้อะไรคุณกินพอวันที่คุณออกจากประเทศไทย คุณกลับทำให้คนที่ให้ที่หลับที่นอนคุณต้องเดือดร้อน ไปด้วยแล้วก็อย่าย่ำยีประเทศที่เขาให้ข้าวให้น้ำคุณกิน
ครับแจ้งเหมือนกันครับ
ตำรวจ ก็เป็นกรมทองหล่อนะครับนะสน.ทองหล่อนะ เขาทำงานทั้งวันทั้งคืนแหละแต่หลายคนอาจจะไม่เห็นแต่วันนี้ผมเหมือนให้ผมสะท้อนเบื้องหลังของสน.ทองหล่อแล้วกันจริงๆเขาก็จับอยู่ตามปกติแหละครับนะแต่วันนี้ก็คือ คนที่ถูกจับก็อยากเจอผมเท่านั้นเอง ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้กำกับสน.ทองหล่อขอบคุณทีมงานขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทุกคนด้วย นะครับอยู่ถึงกี่โมงพี่ ต้องอยู่ถึงกี่
เที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนนี่ตีหนึ่งแล้วนี่ยัง นี่ยัง นี่ยัง ทุกวันแหละครับ จริงๆโดนจับไปก่อนหน้านี้หลายคนแล้วแต่ผมแค่ไม่ได้เอามาลงก็จะทยอยลงก็เหมือนที่ผมบอก นะถ้าคนกัมพูชาใช้คำพูดเหมารวม นะครับแล้วไม่ให้เกียรติคนไทย นะ อยู่ที่นี่ก็จะทำให้คนที่นี่ต้องเดือดร้อน นะครับก็ตึงเปี้ยไงนะก็ตึงเปี้ยนะครับเออถ้าพูดเจาะจงเป็นคนๆไปก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้า เหมารวมก็คงจะต้อง ผมก็ต้องทำบ้างนะครับนะพูดตรง นะอย่างไอ้โฆษกที่มาบอกว่าอะไรประเทศไทยอับอายไอ้คนอะไรไอ้ไทยอายไทยกลัวอะไรเนี่ยนะเหมารวมเหรอชอบเหมารวมเหรอ เห็นไหมแล้ววันนี้คุณช่วยรับคนของคุณกลับไปได้ไหม กลับไปทำอะไรได้ไหมก็เนี่ย เข้ามาบอกอยู่ที่บ้านกัมพูชาลำบากมากเลยเนี่ยคุณทำอะไรได้ไหม ฮะ เออ นะครับส่วนคนกัมพูชาที่มาอย่างถูกต้องก็ยินดีต้อนรับนะครับเวลคัมนะทำงานต่อไปไม่มีใครว่าอะไรนะครับแต่ถ้า มาอยู่ประเทศไทย แล้วไม่รู้จักเคารพไม่รู้จักให้เกียรติกัน นะครับก็เจอกัน วันนี้ผมทำให้ดูนะ นะแล้วคนที่บอกจะเอาคอผมออกคุณรับผิดชอบชีวิตพวกเขาได้ไหม นะ รับผิดชอบได้ไหม